ของเราก็คือการจัดเก็บข้อมูล ตามระบบส่งเสริมการเกษตรไอ้ทบกเป็นฐานที่หนึ่งที่เราต้องทำไป คือ ให้สอดคล้องกับนโยบายอย่างที่ถูกต้องที่ว่าเราพูดกันว่าทบกโซนนิ่งแล้วก็มาสพกแล้วก็แปลงใหญ่พวกนี้เราจะใช้ฐานข้อมูลทบกเป็นหลักแล้วก็กลุ่มทั่วไปอื่นๆค่อยตามมาให้ได้ตามเป้าหมายที่แต่ละตำบลกำหนดไว้เนาะก็ ขอเปิดการสัมมนานะครับ
จนไอคอนมันเปลี่ยนเป็นสีฟ้า ตอนนี้ทุกคนติดตั้งได้ไหมคะ โอเค เดี๋ยวจะติดตั้งปลั๊กอินอีกตัวหนึ่งนะคะ ชื่อว่า Quick Draw แปลงที่จะแก้ไข คลิกทีนึงจนมันมีสี่เหลี่ยมตรงโหนด
ช่วยวิเคราะห์ว่าทบกเนี่ยข้อมูลต่างๆมันอยู่ที่กรมไหนบ้าง เพื่อเราจะสร้างแอปพลิเคชันเนี่ยไปดึงข้อมูลต้นฉบับให้ท่านมา เพราะมันเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาถูกไหมครับ ข้อมูลไม่มีทางเป็น static หรือไม่เคยเปลี่ยนเลยในชีวิต